แร่เป็นแร่ที่มีคุณวิเศษตามธรรมชาติเหมือนเหล็กไหลครับ นะส่วนเทียนชัยก็คือเทียนที่เอามาจุดเป็นองค์เป็นเทียน นะ ใช้ในพิธีพุทธาภิเษก
วังบัวแท้ครับดูง่าย
ตรงนี้สวยด้วยไม่เจอสวยๆมานานแล้ว
ไก่ขึ้นแล้วนะไก่ขึ้น
เนื้อชนวนสร้าง 2,000 แจกที่1งานประกวดตลาดกอบกุลค่ะ
นี่นะ นี่พอเป็นเหรียญดวงเนี่ยไม่ว่าจะสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษรู้กันหมด
เหรียญดวง ขนาดพี่หนุ่มคงกระพันยังเอาไปทำชนวนมวลสารเลยครับ วังบัว
ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่
โด่งดัง
ยอดนิยมที่สุดของ
โอ้โห
สันขวานและ วัดถ้ำขุนแผน
วังบัว
อยากได้เหรียญดวงเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเหรียญดวงที่มาจ้าเดี๋ยวจัดให้จ้า
เหรียญดวงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่
อ่ะ present ให้เสร็จก่อนอยากได้อะไรคุณจองไว้เลย
องค์นี้จะออกชิงเงินด้วยนะครับสีดำปีเลย
อืมสวย สวยนะ
โอ้โห
ก็มเหศวรนะคือกุ พระเครื่องที่ใช้ นะในเด่นในด้านคงกระพันชาตรี
กุวังบัวจะมีบ้างอยู่ด้านบนครับ สวยเนื้อแกร่งแท้ดูง่าย
คิดถึงพี่โอคุณจังเลย หรือว่าใครที่อยู่ในไลน์นี้ที่มีนะข้อมูล พระดีขนาดเนี้ย มันต้อง ประกอบกับคนที่รู้ลึกรู้จริง ถามว่าทำไมชอบเนื้อแร่แร่คือของที่มีคุณวิเศษตามธรรมชาติเลย นะฮะเหนื่อยไหมพี่โอ๊ตไม่เหนื่อยครับนะพี่นะสาธิต นี่ อันนี้ที่ไหนถ้าหยิบมาถามปุ๊บบอกปุ๊บหลวงพ่ออะไร แล้วมีคนพูดต่อว่าดียังไงราคาเท่าไหร่คนฟังมีประโยชน์นะ
โอ้โหอันนี้หายากมากนะเนี่ย
นี่เสียดายนะโอเนื้อแร่นี่
เรื่องแรกจะเป็นอย่างเงี้ยแล้ว
แตกได้นะ
เขาถึงแพงไงถ้าสมบูรณ์ถึงแพง
ถึงแพงเพราะว่าแตกได้พอเวลาชำรุดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือน้อย
แต่ถ้าไม่สมบูรณ์จะแพงเลยครับ โอ้สวยเลยเรื่องแรกนี่
ใช่พี่ชาติ
แรกจะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ว่าจะออกเงาๆนะบางคนดูไม่ออกเลย เพราะเงินครับเพราะเงินต้นยอมครับ
นี่พอเริ่มมีวางมาทีละองค์ทีละองค์ นะฮะ ก็จะเริ่ม
หลังเรียบต้นมองเลยว่าต้นนี้ผมเจอน้อยครับน้อยกว่าหลังยัน
เนื้อแร่ไง นะเป็นเนื้อแร่โอ้ขอน้ำหน่อย ครับคอมเมนต์อ่ะจะดีเลย
ต้องรอแป๊บหนึ่ง
กว่าพี่จะพิมพ์มา กว่าผมจะได้อ่าน เนี่ยหลังเรียบผมเจอน้อยกว่าหลังยัน นี่ วันนี้ ได้มีโอกาส เหรียญดวงเนื้อฉนวน นะ เหรียญดวงเนื้อฉนวนเหรียญที่ผมใช้ นะแขวนอยู่ที่คอนี่แหละครับ เพื่อนๆอยากจะชมพระอะไรอ่ะ นะ ถามได้ถ้ามีจะหยิบให้ดู
ผมก็ใช้พี่บาทบอก
มารอดูประมูลทองคำพ่อคุณแผนครับ ยันสามดวงพุทธาลัยเป็นเหรียญที่แฟนเพจ ส่งชนวนมวลสารมาจากทั่วประเทศเข้มขังสุดๆสวัสดีพี่โตเตเชิญยิ้มครับ
ครับโตเต มารอบูญทองครับขุนแผนนะฮะ คิดถึงผู้ที่มีความรู้คนที่มีความรู้อะ ช่วยมาพิมพ์นะ บอกกันหน่อย นี่มาให้ความรู้เรื่องพระเครื่องกัน วันนี้คอมเมนต์ดีเลยช่วงสิ้นเดือน Facebook จะเป็นแบบนี้ขอบคุณครับ นะเหรียญในฉนวน เป็นองค์แรกที่ผมเช่าจากเพจสันขวานโอ้ นี่
อื้อหือ
เดี๋ยวนี้ก็เรียกมาตั้งแต่ปีแรกที่ออกเลยเอาเหรียญเพราะก็เพราะลานอย่างเงี้ยพลาสติกอะ
เหรียญสามดวงเป็นเหรียญที่ผมสะสมตั้งแต่วันแรกที่ออกเพราะใช้แล้วเกิดประสบการณ์กับตัวเองจากเรื่องติดขัดอะไรก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ สวยครับเหรียญนี้ใช้ได้จริงพุทธคุณสุดยอดแบ่งไหมครับอาจารย์
นะถ้าได้มาก็แบ่งให้เพื่อนๆได้อยู่แล้ว นะครับนี่ถ้าได้มาก็แบ่งให้เพื่อนๆได้อยู่แล้ว
ไม่มีใครเอาออกมาขายเลยครับช่วงนี้
คือเหรียญของที่ใช้ดีอ่ะใครจะเอามาขายอ่ะ
ไม่พอเราต้องการคือโอ้โห
ของที่ใช้ดีแล้วไม่ใช่เหรียญถูกนะเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นนะ เหรียญหนึ่งเป็นหมื่น
งดงามที่สุดพี่โตเตเชิญยิ้ม
เหรียญบางทีกระเทาะ
อืมครับ
นะฮะ
ถ้าเหรียญสมบูรณ์อย่างเงี้ย แพง
ฉนวนเท่าไหร่พี่สุพจน์ นะครับ นี่
ตอนหลอมมวลสารที่เห็นแล้วหลอมไม่ละลายจารย์โอต้องบอกว่าตะกรุดดอกนั้นจึงละลายผมอยู่ในเหตุการณ์ครับพี่ยุบวร
ใช่พี่ยุนี่เหรียญที่ผมแขวนนะ ติดตัวตลอด
ปิด 9,000 พี่พีละพัน
โอ้โห2 ปีที่แล้ว ก็ไม่น่าจะได้เดี๋ยวให้ประมูล
เดี๋ยวให้ประมูลครับพี่
เดี๋ยวให้ประมูลครับ นะเดี๋ยวให้ประมูล
เท่าไหร่ครับอาจารย์โอ๊ต
เท่าไหร่
พอออกมาจะมีคนถามนะ
พอเวลาเป็นเหรียญดวงก็จะ ประมาณนี้ นะพอเวลาเป็นเหรียญยันสามดวงพุทธาลัย นะ ก็จะ ประมาณนี้ อ่ะพระที่ได้มาวันนี้ ที่ อยากจะ นำมาเข้าจอ ให้ได้ พูดคุยกัน กล่องนี้อีกหนึ่งกล่อง
โอ้โห
เหรียญถึงแพง แต่ลองได้ใช้ก็คุ้มมากนี่คุณบัตรเมืองการนี่ตั้งแต่ได้แขวนเหรียญดวงแล้วเป็นไงชีวิต โอ้ ต้องบอกว่า นะ พระที่วงการเขาเล่นหา พระกรุ มเหศวร เนื้อชินเขียว กรุวังบัวเพชรบุรี
วังบัวครับอาจารย์องค์นี้ชินเขียว
กรุวังบัวเพชรบุรีหรือว่าเมืองพริบพลี
พี่บัตรบอกว่าดีขึ้นครับ
เห็นไหม
เนื้อแร่เป็นเนื้อพิเศษเหมือนพระเนื้อเทียนชัยไหมครับพี่มอโคราช
แร่เป็นแร่ที่มีคุณวิเศษตามธรรมชาติเหมือนเหล็กไหลครับ นะส่วนเทียนชัยก็คือเทียนที่เอามาจุดเป็นองค์เป็นเทียน นะ ใช้ในพิธีพุทธาภิเษก
วังบัวแท้ครับดูง่าย
อันนี้สวยด้วยไม่เจอสวยๆมานานแล้ว
ไข่ขึ้นแล้วนะไข่ขึ้น
เนื้อฉนวนสร้าง 2,000 แจกที่1งานประกวดตลาดกอบกุลค่ะ
นี่นะ นี่พอเป็นเหรียญดวงเนี่ยไม่ว่าจะสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษรู้กันหมด
เหรียญดวง ขนาดพี่หนุ่มคงกระพันยังเอาไปทำฉนวนมวลสารเลยครับ วังบัว
ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่
โด่งดัง
ยอดนิยมที่สุดของ
โอ้โห
สันขวานและ วัดถ้ำขุนแผน
วัง
อยากได้เหรียญดวงเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเหรียญดวงที่มาจ้าเดี๋ยวจัดให้จ้า
เหรียญดวงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่
อ่ะ present ให้เสร็จก่อนอยากได้อะไรคุณจองไว้เลย
องค์นี้จะออกชิ้นเงินด้วยนะครับสีดำปีเลย
อืมสวย สวยนะ
โอ้โห
ก็มเหศวรนะคือกุ พระเครื่องที่ใช้ นะในเด่นในด้านคงกระพันชาตรี
กุวังบัวจะมีบ้างอยู่ด้านบนครับ สวยเนื้อแกร่งแท้ดูง่าย
คิดถึงพี่โอคุณจังเลย หรือว่าใครที่อยู่ในไลน์นี้ที่มีเนี่ยข้อมูล พระดีขนาดเนี้ย มันต้อง ประกอบกับคนที่รู้ลึกรู้จริง
มเหศวรมีสองที่กุมหาธาตุสุพรรณบุรีกับวังบัวเพชรบุรีพิยุบวร
อันนี้เลี่ยมโบราณนี่นะไม่เข้ารูปเลยนะเลี่ยมไม่สี่เหลี่ยมเลย
ใช่ ได้มาพร้อมกับองค์นี้
วังบัวมีชื่อเนื้อชิ้นเขียวอย่างเดียว โอ้โห
อืม
นี่ โอ้ขอบคุณนะฮะทุกๆข้อมูลเวลาคุยกันอย่างนี้แล้วมันแลมี ใครที่ไม่รู้ก็พิมพ์ถามได้นะ มาเอาข้อมูลมาเอาความรู้กันไป ที่ไหน
ที่ไหนครับพี่องค์นี้
คุณนะ
นี่
พอพิงบางประกอบ
พอพิงบางประกอบ
ฮะ
พอพิงบางประกอบพี่สอนจรยุทธ์
บางประกอบ
เอาแล้ว
วังบัวหลักหมื่นครับ บางประกอบพี่เซอร์โก้
นี่
องค์นี้หลวงพ่อพิงหรือหลวงพ่อปานครับ
วุ่นวายแล้ว
ปานวัดบางนี่ใช่ไหม
หลวงพ่อเพิ่มอุทยานครับพี่สอน
อ้าว เสียงแตกกันหลายเสียงแท้
นี่ผมบอกไงวุ่นวายแล้ว
หลวงพ่อเพิ่มพี่รัก
นะ คุณสอนนี่เขารู้จริงนะ นี่คือหลวงพ่อเพิ่มวัดอุทยาน ผมอะเลี่ยมทองของพระท่านเก็บไว้ แทบทุกองค์ นี่พระเกจิที่นะ วิชาอาคมคู่กันมากับปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
หลวงพ่อเพิ่มอุทยาน
นี่ เนี่ย เก่ากว่าพ่อพิง พระท่านหายากกว่าพระหลวงพ่อพิงและบางประกอบ ผมเคยมีมาในรายการเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ตั้งแต่ทำรายการมา10 ปีไม่เกิน3 องค์
คุกลักแบบนี้เป็น100 ปี เก้ากึก พระเกจิยุคเก้านนทบุรีโอ้โห
หายาก เนี่ยแล้วพระของท่านเนี่ย ใช้นะนี่เป็นพิมพ์ซุ้มกอ นะใช้แล้วเป็นเศรษฐีใช้แล้วร่ำรวย นะครับถามว่ารู้ได้ยังไงเขาใช้กันมาก่อนตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ นะพระสมัยเนี้ย
ไอ้ปูติดเลยครับ
พระเราต้องใช้การเวลาในการเกิดประสบการณ์ในการทดลองอาราธนาใช้พุทธคุณนะ พระเก่าเนี่ย เป็น100 ปี ที่เขามีเวลาให้คนใช้แล้ว มาบอกเล่าต่อๆกันว่าดียังไง นะ นี่ ซุ้มกอหลวงปู่เพิ่มวัดอุทยาน
อือหือ
คุณไปหาดูกันเอาแล้วกันจะอยากจะบอกว่าเศรษฐีเมืองนนท์ หรือคนชอบพระ
ครับ
ซื้อปู่สุข
โอ้โห
ได้เป็น10
ใช่
แต่จะเจอพระปู่เพิ่มอุทยานแท้ๆสักองค์ บางทีรอ 4-5 ปียังไม่เจอสักองค์
อือหือ
นะมีตังเหมือนกันแต่มีพระ นะที่หายากเหมือนกันไม่ได้ส่วนเรื่องพุทธคุณโอ้เขาใช้กันมาเป็น100 ปี
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่ารู้มากก็ได้เปรียบ
ท่านเกิดปีเดียวกับหลวงปู่สุขครับหลวงปู่เพิ่มอุทยาน
นี่คุณสอนนี่เขารู้จริงคนที่จะรู้จักปู่พระอุทยานนี่ไม่ง่าย
โอ้โหท่านเป็นเกจิอาจารย์รุ่นเก่าท่านเกิดปีเดียวกับหลวงปู่สุขปากของมะขามเท่าและพ่อกันวัดพญาตด้วยครับ วันก่อนเพิ่งเห็นประมูลเนื้อดินเลี่ยมทองไปเองค่ะสวยมากเลยค่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวนี้สุภาพสตรีหันมาเล่นพระกันเยอะแล้ว
อือหือ